คุณเหนื่อยไหม กับการตามหาคนที่รักจริง กับการทุ่มเทให้ใครบางคนที่ไม่เคยกลับมาเต็มร้อย กับการอดทนในความสัมพันธ์ที่คุณต้องเป็นฝ่ายรอ ความจริงก็คือ คนที่ใช่ ไม่ใช่คนที่ต้องพยายามทำให้เขาเลือกคุณ แต่คือคนที่เห็นค่า และเลือกคุณตั้งแต่แรก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Love Store จิตวิทยาความรัก ทำไมการตามหา มักนำไปสู่ความเจ็บปวด เพราะคุณวิ่งจากความว่างเปล่า ความเหงา ความกลัวการอยู่คนเดียว มักทำให้คุณเร่งในการหาความรัก แต่ในทางจิตวิทยา ความรักที่เกิดจากการหนีความว่างเปล่า มักนำไปสู่การเลือกผิด และหลงไปกับคนที่ไม่เห็นค่า คนที่ใช่ไม่ต้องฝืน เพราะเขาจะเข้าใจคุณตั้งแต่ต้น ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องอธิบายซ้ำ เพราะเขารับฟัง และเข้ามาเพื่ออยู่ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อเล่นๆ การวิ่งตาม เท่ากับคุณกำลังเสียอำนาจในความสัมพันธ์ คนที่ใช่ จะไม่มีวันปล่อยให้คุณรู้สึกว่าคุณต่ำกว่า แต่ถ้าคุณต้องวิ่งหา แปลว่าเขาไม่ใช่ ความเข้าใจผิดเรื่องการตามหา ผู้หญิงหลายคนเติบโตมากับความรู้คิดว่า ต้องพยายามให้เขารัก ต้องตามหาให้เจอคนที่ใช่ ต้องทุ่มให้สุด แล้วเดี๋ยวเขาจะเห็นค่า แต่ความจริง ตรงกันข้าม ยิ่งคุณพยายามไล่หา เขายิ่งไม่เห็นค่า เพราะคนที่ต้องวิ่งตามกำลังแสดงให้เห็นว่า ยังไม่เชื่อว่าตัวเองคู่ควร จิตวิทยาของคนที่ใช่ คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกกังวลตลอดเวลา เขาจะชัดเจน ไม่ทำให้คุณต้องเดา เขาจะมีพื้นที่ให้คุณเติบโต ไม่ลดคุณลงเพื่อควบคุม เขาจะเลือกคุณ เพราะคุณเป็นคุณ ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขา เปลี่ยนพลังงานจากการหาเป็นการดึงดูด หยุดวิ่งหาแล้วเริ่มยืนอยู่ในพลังของตัวเอง ความรักที่แท้จริง เริ่มจากตัวคุณ เมื่อคุณหยุดไล่ล่า คุณจะเริ่มเจอคนที่วิ่งเข้ามาหาเอง พัฒนาคุณภาพชีวิต จิตใจ และความสุขของตัวเอง คนที่ใช่จะไม่ดึงดูดคุณลง เขาจะอยากร่วมทางกับคนที่มีแสงของตัวเอง เชื่อว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ไม่ต้องวิ่งหา เมื่อคุณเปลี่ยนความคิด คุณเปลี่ยนเปลี่ยนสนามพลัง และสนามพลังใหม่นั่นเอง จะดึงดูดคนที่รักคุณจริง พลังของการหยุดตามหา เมื่อคุณหยุด คุณกลับมามีศูนย์กลางของตัวเอง คุณพัฒนาคุณค่าในตัวเอง ทั้งภายนอกและจิตใจ คุณเริ่มเลือก ไม่ใช่รอให้ใครมาเลือกคุณ เมื่อคุณมีพลังงานแบบนี้ คนที่เหมาะสมเท่านั้นที่จะกล้าเข้ามา เพราะเขารู้ว่าคุณมีค่าพอที่จะไม่รอใคร ทำไมคนที่ใช่ถึงเข้ามาตอนที่คุณไม่หาแล้ว เพราะตอนนั้นคุณมีพลังเป็นของตัวเอง ไม่ต้องความไม่ต้องการความรักเพื่อเติมเต็มช่องว่าง มีมาตรฐาน และไม่ลดระดับเพื่อใคร จิตวิทยาการดึงดูดนั้นเรียบง่าย ความสุขของคุณจะดึงดูดคนที่สุขเช่นกัน คุณภาพภายในจะเป็นแม่เหล็กที่ดูดคนคุณภาพสูงเข้ามา สัญญาณว่าเขาไม่ใช่ ถึงคุณจะพยายามแค่ไหน เขาทำให้คุณสงสัยในตัวเองเสมอ คุณต้องรอ และรอโดยไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร คุณให้เต็มร้อย แต่ให้เขาให้ครึ่งเดียว หรือไม่ให้เลย เขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ดีพอ คนที่ใช่ จะไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกต้องพยายามจนหมดแรง คนที่ใช่ จะเลือกคุณ ตั้งแต่คุณยังไม่ทันพูดอะไรเลย และคนที่ใช่ จะมองเห็นคุณค่าของคุณ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเกินเหตุ เพราะคนที่ใช่ จะเห็นค่า โดยที่คุณไม่ต้องอธิบายความเป็นตัวเองซ้ำๆ และเขาจะอยู่ โดยไม่ต้องให้คุณเหนื่อยไปตามหา ฟังเรื่องราวแบบนี้ทุกวัน Love Store Podcast Podcast จิตวิทยารัก ที่จะเปลี่ยนความคิดคุณไปตลอดชีวิต ฝากกดติดตาม แล้วปลุกพลังใหม่ในตัวคุณ สวัสดีค่ะ